ที่กว้างใหญ่ น้ำมันไปให้เหลือแค่เพียงเรา ให้เหมือนวันสุดท้าย
ยินดีที่ไม่รู้จัก เอ้าไม่ใช่ นี่ทุกคนวันนี้ค่ะ เราพาเลขานะคะ เจ๊ใหญ่นะคะอดีตผู้จัดการนะคะ มาเที่ยวกันค่ะทุกคนนะคะ ก็จะบอกว่าหลังจากที่เราทำงานมานานมากๆนะคือไม่ได้ไปนานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็มาโดยไม่ได้นัดหมายนะจ๊ะก็จะมาได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ก็มากันไม่เยอะนะวันนี้มาแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเท่านั้นนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน บอกแม่ว่ามาอ่านหนังสือชัยนาต้องรู้จักนะคะ เอาเขา happy birthday อีนี่ happy birthday กับเขาไปอีกจ้า ล่าสุดวันเกิดก็คือผ่านมาเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ พี่ขานะคะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนาะเออเอาแบบร่วมทุกสถานการณ์นะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะ ก็จะบอกว่าวันนี้เราก็มาชิลๆนะคะ มาเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วก็มาผ่อนคลายกันบ้าง วันนี้น้องๆที่ร้านก็มาไม่ครบทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นการมาแบบโดยไม่ได้นัดหมายเนาะนะคะ ไม่ได้นัดหมายล่วงหน้านะคะ ก็จะมาได้เป็นแค่บางคนเท่านั้นบางคนก็จะไม่ได้มาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งน้องๆบอกในไลน์กลุ่มแล้วว่ารอบหน้าอย่าลืมบอกนะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวมาด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามเลยว่าสาวๆบอยไบนะคะ มาผ่อนคลายนะคะหนีแม่มาอ่านหนังสือแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะนะคะฝากติดตามไว้ก่อน นี่บรรยากาศก็เริ่มเริ่มเริ่มอะไรเริ่มสนุกแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะดึกแล้วนะคะ ในร้านก็คนเริ่มเข้ามาแบบแน่น ๆ เลยนี่เลยค่ะบีมเราค่ะ พาเลยค่ะไปปลดปล่อยหน่อยนะคะ แล้วก็นี่น้องเปิ้ลนะคะ เราก็มีแบบว่าแอบไปชนแก้วกับโต๊ะข้างๆนะคะ ซึ่งโต๊ะข้างๆเขา friendly มากนะคะ ทุกคนไม่รู้อะไร friendly ไม่รู้อะไร friendly อ่าสู้เขาลูกสู้เขาสู้เขาไอ้อย่างนั้นแหละสู้เขาลูก <laughs> อย่าให้เสียลูกไปใบนะคะ นี่เป็นไงลีลาน้องเปิ้ลนะคะ ส่งเขาประกวดมาเลยค่ะ สู้เขาลูกตัวข้างๆเขาแซ่บแต่เรานี่โอ้โหอันนี้กูไม่อยากพากเลย <laughs> อายเขาค่ะนะคะอันนี้เลยค่ะมีอ่ะสู้เขาอีกสู้เขาอีกอ่ะไปไปไปค่ะนะคะ จะบอกว่าเรากำลังสนุกกันเลยเอาเจ๊เจ๊เอาจัดไปเลยค่ะเจ๊อ้อมเอาอื้อเอาอื้อเอาอื้อ <laughs> ช่างไก่ก็มานะคะช่างไก่บอก feel มันได้อ่ะขอสักเอาท่าอะไรของมึงวันเนี้ยเอ้ยพี่ชายกูบอกว่า bye bye ละจ้าพวกนี้ไม่ไหว